สวัสดีครับ ตอนนี้ซันอยู่ที่ตลาดวโรรสนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดตอนเย็นเนี่ย ข้างๆวโรรสเขาก็จะมีเป็นร้านขายของขายของกินอะไรต่างๆนานาอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ นี่ลูกชิ้นปิ้ง อืม ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้น ย่างของ เอ่อ ของน่ากินนะ เป็นแบบ ไม่มีผลไม้ด้วย อืม ผลไม้ ไดฟุกุ วิแอปเปิลก็มี ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท สี่สิบบาท เนี่ย วิสาลี่อะไรก็มี เนี่ย ลูกไหน ลูกไหนก็เยอะนะนะ ลูกละ ลูกละ อ๋อ ครึ่งโลสามห้าโลละเจ็ดสิบนะครับ อันนี้อะไรอะ ผัดหมี่ ผัดหมี่ ก๋วยจั๊บกระเพาะปลาข้าวขาหมู อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นอาหารแบบพื้นเมือง อืม อาหารพื้นเมือง ซูชิก็มี ซูชิก็มา ซูชิก็มา โอ้ย แมลงทอดทุกคนจานละสามสิบ อืม ห้าโมงครึ่ง เพราะเนี่ยเราว่าแบบห้าโมงครึ่งเย็นแล้วนะนึกว่าเขาจะแบบพร้อมกันแล้วหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ยังแบบ มีการตั้งร้านเรื่อยๆอยู่นะ ห้าโมงครึ่ง ยังตั้งกันไม่เสร็จดีเลย อืม ถ้าใครจะมามาสักหกโมงเย็นนะทุกคน เพราะว่าหกโมงเย็นน่าจะตั้งเสร็จแบบเรียบร้อย อันนี้ลูกชิ้นนะครับ อุ๊ยปลา อุ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ เนี่ยซื้ออันนี้ไปกินเป็นข้าวเย็นดีกว่าเนี่ย อืม
อะไรเพิ่มไหม สามห้า สิบบาท
โอ้ยน่ากินเนาะเป็นแบบเป็นปลา ปลาหมก หมกปลาน้อย เนี่ยทุกคนดู หมกปลามีกุ้งมี โอ้นี่ไข่ปลาหรือเปล่า อันนี้ปลาแบบปลาเล็ก มันมีหลายอย่าง
แล้วอย่างป้า
โอ้ อันนี้ไข่หรือเปล่าครับ
อันนั้นกับคอหมูค่ะ
อ๋อ
อันนั้นหมูคือสมองหมู
อ๋อ
อร่อยพี่ แล้วก็หมูสับแล้วก็ปลาดุกปลานิลปลาซิวกุ้งจ้ะ
แน่ผมกินอยู่ ห่อเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าทุกห่อเลยจ้ะ
อ๋อ เอา เอาอันนี้อันนึง แล้วก็อันนี้อันนึง
จ้า
มีข้าวเหนียวไหมครับ
ข้าวเหนียวสิบบาทยี่สิบสั่งได้จ้ะ
เอา สิบบาทครับ โอ้มีผักด้วย
ข้าวเหนียวสิบบาทอะไรเพิ่ม
ใช่ครับ ข้าวเหนียวสิบบาทครับ หกสิบ ได้แล้ว <laughs> สมองหมู นี่สมองหมู แล้วเอาสมองหมูแล้วก็เอาเป็นปลาเนาะ มันมีปลาใหญ่ปลาเล็กอะ่ะ แล้วก็มีกุ้ง มีปลาช่อนอะไรเงี้ย อันนี้น้ำพริก อืม น่ากินนะ
หกสิบบาทอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่เอาละครับ น่ากินเนาะ นี่ซื้อข้าวข้าวเย็นเราวันนี้ครับนี่ข้าวเย็นเราวันนี้นะ เดี๋ยวห้อยไว้ก่อน <laughs> น่ากินอ่ะ มาถึงแล้วเราก็ต้องกินอาหารแบบ อาหารท้องถิ่นเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ ไป เดินต่อเดินต่อทุกคน อืมปลาทอดแกง มีอะไรอีกอ๋ออันนี้ก็เป็นผู้ส่วนมากเขาเป็นแบบแกงแบบ <laughs> แกงแกงแบบสำเร็จเนาะ อืม น่ากินน่ากิน ร้านค้า โอ้ส้มตำโคราชก็มา อืม อุ๊ย อุ๊ยหมูทอด อุ๊ยหมูทอด ไก่ทอดอุ้ยน่ามันตะคอ ตะคอก็มา อืม น่ากินทุกอย่างเลยทุกคน เราหิว ครับ อ๋อเนี่ยแบบ ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งบางร้านก็อาจจะยังเปิดไม่ครบเลยเนี่ย ร้านเสื้อผ้า อ๋อมันเป็นร้านเสื้อผ้าด้วยหมู ปลาพูดปลานึ่งน่ากินเนาะ เดี๋ยวนะปลานึ่ง อ๋อตรงนี้เขาจะเป็นแบบร้านเสื้อผ้านะที่กำลังตั้งกันอยู่อะของกินเขาตั้งกันแล้ว อืม อุ๊ย อุ๊ยแต่เขาอยากกินอันหน้าด้วยอ่ะอันนี้เก็บไว้กินตอนดึกๆดีกว่า <laughs> เก็บแต่อันนี้เก็บไปกินตอนดึกๆแล้วก็ไปกินเนี่ยขนมจีน ส้มตำ ผลไม้ผลไม้มันอยู่ด้านหน้าหมดเลยอุ้ยเนี่ยมีอันนี้ด้วย ขนมจีนด้านในก็มี ขนมจีนด้านนอกก็มี เรามานั่งกินขนมจีนตรงนี้ดีกว่า เนี่ย ชิลมาก เอา โอ้ มีน้ำยาอะไรบ้างครับ เออเอากะทิ ช่วยหนึ่ง นี่ ไปเดี๋ยวเรา นั่งกินตรงนี้เลยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผัก ชืบ ขอบคุณครับนี่ได้มาแล้วนะทุกคน น้ำยากะทิ เนี่ยผักก็แบบเยอะๆอย่างนี้เลยนะ ด้านหน้าเขาจะมีผักให้เรากิน เดี๋ยวเราค่อยไปเดินดู ย้อนกลับไปไปเดินดูอีกทีนึงว่าจะซื้ออะไรไปกินที่ห้องเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นนะประมาณแบบ ตอนนี้ที่เรามาห้าโมงครึ่ง แต่ว่าบางร้านเขายังตั้งไม่เสร็จแนะนำให้มาประมาณสัก หกโมงประมาณนี้ กำลังดี เดี๋ยวกินกับ เย้ นี่ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็พอได้มาแล้วก็ต้องมาใส่ผักอะไรเงี้ยหยิบผักใส่นะ ก็จะมีแบบ ผักหลายอย่างนะ เดี๋ยวเราจะ กิน แล้วก็ ไปเดินช็อป ยังไม่ได้ลูกพลับเลยอะว่าจะ ว่าจะเอาลูกพลับมาอีกสักนิดสักหน่อย อืมตอนนี้คนก็ยังไม่มา นู่นตลาดยับอย่างนู้นเลย ออกจากร้าน อันนี้ก็เป็น รถรองเท้า เวลารองเท้า ซื้อรองเท้าแตะไปใส่ใหม่เดี๋ยวมาเนี่ย รองเท้าเยอะมากเลย อืม นี่ ร้านขนมจีน เดี๋ยวเราแบบย้อนไปดู เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปชมอีกนิดนิดหน่อยๆนะทุกคนเพราะว่า อ๋อนี่เขาแบบมีอุปกรณ์มือถือ เนี่ยมีปลา เดี๋ยวขอเดินดูก่อน เราซื้อ กินขนมจีนไปแล้วนิดนึงกินขนมจีนหนึ่งจานเล็ก <laughs> หนึ่งจานเล็กๆนะ แล้วก็ เอ่อซื้อ อันนี้ไปละ อุ้ยด้านใน ด้านในคุณป้าขายอะไร ป้าหมวยหมูทอด อ๋อหมูทอดไก่ทอด อ๋อ จิ้นส้มหมกไข่ อ๋อมีแบบจิ้นส้มมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย ของก็กำลังทอดกันอยู่ก็ เหมือนแบบทำกันสดๆที่ ตรงตลาดเลย อุ้ย ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง อุ้ยนี่อะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดอ๋อ ของนึ่ง อันนี้ร้านที่เราซื้อเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูผลไม้สิ ว่าผลไม้มีอะไรบ้างอันนี้เป็นแบบตลาดช่วงเย็นนะครับอุ้ยยำ ทุกเมนูสามสิบบาท ยำน่ากินอ่ะ อืม ขนมปัง ไงผลไม้ อันนี้อยากกินนะอันนี้ชอบกินมากแต่ว่ากินแล้วแบบเข้าห้องน้ำไม่ไหวเข้าห้องน้ำแบบ ตื่นเช้ามานี่เข้าห้องน้ำดีมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกไหนเนี่ย คือมันไม่ได้ถึงขนาดขนาดท้องเสียนะมันแบบว่ากินเสร็จปุ๊บเช้ามาแบบเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ วันไหนกินคือรู้เลยรู้เลยว่า เข้าแน่นี่นะครับตลาดตอนเย็นหมดละ เป็นตลาดเล็กๆนะอยู่ข้างๆเอ่อที่นี่ โอ้ยเนี่ยขนม อืมกินอันนี้ดีกว่า นี่ เอารวมเอารวมๆนี่กินอันนี้นะ น่ากิน ห้าชิ้นยี่สิบนะครับเดี๋ยวเราเอา แค่แบบนิดเดียวพอเดี๋ยวกินไม่หมด รวมครับ โอ้สีสวยมากน่ากินอ่ะ อืมเห็นไหมน่ากินเนาะเห็นไหมมีสีอัญชันมะพร้าว อันนี้แล้วก็ เผือกอย่างเงี้ยนะหมดละอันนี้ก็เป็นเครป เรื่องด้านนู้นก็มี เดี๋ยวผลไม้อู้ โอคาโดเอ้ยไม่ใช่ ส้ม ทำไมเขาไม่ค่อยมีลูกพลับเลยเนาะ นี่เดินเดินมาหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะ อันนี้ลูกพลับหรือเปล่า ลูกพลับหรือเปล่าอุ้ยแต่มันเยอะไปทุกคน <laughs> อู้ถุงละหกสิบพับสด ครับ มันมันเยอะไปอ่ะเรากินไม่หมด กินไม่หมดแล้วก็ต้องแบบแบกไป อันนี้อีกไม่ได้ นี่คิวรถ อันนี้แบบตลาดดอกไม้นะครับ เนี่ย ยาวไปตรงนู้นเป็นตลาดดอกไม้หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซื้อของกัน ประมาณนี้นะครับ <laughs> พามาเดินคือแบบว่ามีคนบอกว่า เนี่ยต้องไปตอนเย็นนะตอนเย็นมันจะมีของกินมีตลาดขายของขาย ขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปตอนเย็นเพื่อที่จะ พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศกัน มาเดิน ซื้อของ แล้วก็ เดี๋ยวซื้อของซื้อขนมซื้อผลไม้อะไรเสร็จก็จะกลับแล้วนะครับ ถ้ามาก็มากันช่วงประมาณสักหกโมงเย็นนะตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วเขาก็เริ่มตั้งร้านกันเต็มเยอะขึ้นละ ของกิน ซื้อมาแล้วขนม กับข้าวถ้าหิวก็ กินอีกรอบหนึ่งนี่นะครับประมาณนี้นะ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย